สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวกันเองนะคะนี่ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ ก็เป็นเดือนเลยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะมีแต่คลิปไร้สาระของเรานะคะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่มิงนาคาเฟ่นะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะ ที่ถนนบายพาสอันนี้ก็เดินรีวิวไปยาวๆนะคะ ก็ถ่ายได้ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่มานะคะก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามัวแต่เดินเล่นอยู่นะคะ เดินดูอยู่แล้วก็ดูน้องด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็น่า สวยน่าถ่ายรูปนะคะ สวยมาก บรรยากาศคือชอบเลยนะคะส่วนตัว แล้วก็มันจะมีอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนั้นเลยนะคะ สวยมาก มีแบบที่ถ่ายรูปสูงๆวิวแบบคือดีมากกลางทุ่งนานะคะ สวยแบบ สวยมากอะชอบอะแบบถ่ายรูปจุดชมวิวคือดีมาก อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ดูนะคะ ขอโทษในการถ่ายแบบ มั่วนะคะ ก็ <laughs> ได้มาถ่าย ครึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่แบบเดินอยู่นะคะ เดินดูอยู่ อันนี้ก็มาเดินถ่ายคนเดียวนะคะ ส่วนแม่นะคะก็นั่งกันอยู่นะคะ เดินยาวไปเลยค่ะ ดอกไม้อย่างสวยเลย นี่ด้วยนะคะจะมีพลุด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ลูกอะไรต้นอะไรไม่รู้ อันนี้ก็มาที่เดิมนะตอนนี้ก็จะเดินกลับไปนะคะ บรรยากาศคือดีมากตรงเนี้ย แต่อากาศร้อนไปนิดนึงว่าอยู่กลางเที่ยงไง เดินลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปก็คือสวยอยู่นะคะ บรรยากาศคือแบบชอบโดนใจมากอยู่กลางทุ่งนานะคะ สวยมาก
รักเธอเท่าไรยังไงก็คงต้องยอม ยังไม่พร้อมให้เธอไปเริ่มต้นใหม่ ไม่เข้าใจทำไมเธอเลือกอย่างนั้น เธอคงไม่ยอม